มันจะเยอะแล้วมันมีดอกอ่อนด้วยไง นะเพื่อนๆนะ เราจะไม่ตัดตรงโคนเข้าไปจ้ะเราจะตัดนี่อย่างนี้ อันนี้ยังอ่อนรังผึ้งเขาก็ยังอ่อนอยู่นะเพื่อนๆนะรังผึ้งเขายังไม่แก่ อันเนี้ยน่ากินอยู่ แต่ว่าดอกใหญ่ๆจอยคิดว่ามันแก่ละ แต่จอยก็จะตัดไปจ้ะ นี่ดู ใหญ่กว่าหัวจอยเลยเพื่อนๆ เนี่ยเราต้องตัดข้างล่างอย่างนี้จ้ะ มันบานอันนี้ยังดอกเล็กนะ ตรงโรงเรียนที่จอยทำงานโรงเรียนมัธยมที่ grammar school นะจ้ะ ดอกใหญ่กว่านี่ นะอันนี้ยังไม่แก่มากจ้ะนะยังไม่แก่มาก ดอกเนี้ยดูยังไม่แก่มาก ดูจากรังผึ้งได้จ้ะสวัสดีค่ะสวัสดียามเช้าๆที่อังกฤษจ้ะช่วงนี้ก็ประมาณ1 โมงเช้าเมื่อเช้านี่แดดดีมาก ทีนี้มันเพิ่งมาเปลี่ยนประมาณสัก2 นาทีที่ผ่านมาเพื่อนๆหมอกลงหนามากเลย โอ้โห ลงหนามากเมื่อกี้มันยัง อากาศมันดีอยู่นะเมื่อกี้เพื่อนๆ ตอนนี้อะไรเนี่ย หมอกมาจากไหนเร็วอย่างฮะ เหมือนกับอยู่ในสวนเลยสวงสวรรค์นะ สวนอีกละเราจะไปเก็บเห็ดให้เพื่อนๆดูเนี่ยเซ็งเลยกับสภาพอากาศเนี่ยแดดกำลังจะโผล่เนี่ยตะวันกำลังจะโผล่ ไปพาไปเก็บเห็ดขากล้องก็เอามาแล้ว <laughs> อมลูกอมนะ ขากล้องก็เอามาละ พาเข้าป่าเห็ด ป่าเห็ดก็สวนของครอบครัวนี่แหละจ้ะนะสวนของบ้านย่าจอยนี่แหละ ไป เก็บเห็ดกัน น้ำหมอกน้ำค้างเสียงนก robin bird อะ เสียงนก robin bird จ้ะ พาเข้าป่า เก็บเห็ดจ้ะเห็ดชนิดนี้กินได้นะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่กล้ากินก็ไม่ต้องกินจ้ะเดี๋ยวจอยจะกินเองเพราะว่า เข้าไปดูในช่อง YouTube เถอะในสมุดหนังสือเกี่ยวกับเห็ดอะนะเขาก็บอกอยู่ว่ากินได้นะแต่แล้วแต่ว่าคนจะชอบกินหรือไม่ชอบกินนะจอยจะบอกไว้ก่อนเห็ดชนิดนี้ กลิ่นมันจะเหมือนแตงโมอะตอนที่ว่ายังไม่ได้ไป ตอนที่ยังไม่นำไปประกอบอาหารนะกลิ่นจะเหมือนแตงโมจ้ะ พอประกอบอาหารแล้วเขาบอกว่ากลิ่นไม่เหมือนแตงโมหรอกฝรั่งเขาก็กิน มาจ้ะจอยจะเลือกตัดไปวันนี้มา ไอ้ตรงเนี้ย นะจอยจะบอกไว้ก่อน มันออกทีหลังไอ้ตรงที่ว่าจอยไปเก็บน่ะ แต่ว่ามันใหญ่มาก อันนี้ก็ ถุงจ้ะ ถุงไว้ใส่ ในเนี้ย มันจะเยอะแล้วมันมีดอกอ่อนด้วยไง นะเพื่อนๆนะ เราจะไม่ตัดตรงโคนเข้าไปจ้ะเราจะตัดนี่อย่างนี้ อันนี้ยังอ่อนรังผึ้งเขาก็ยังอ่อนอยู่นะเพื่อนๆนะรังผึ้งเขายังไม่แก่ อันเนี้ยน่ากินอยู่ แต่ว่าดอกใหญ่ๆจอยคิดว่ามันแก่ละ แต่จอยก็จะตัดไปจ้ะ จะขึ้นทุกปีตรงเนี้ย จอยก็เรียกชื่อไม่ถูกหรอกจ้ะ มันเรียกยากนะ มันเรียกยาก อันนี้อ่อนอยู่นะ สังเกตดูจากรังผึ้งจ้ะ รังผึ้งเขาอ่อน นี่ตรงเนี้ยมันจะอ่อนไง เนี่ย อุ้ย เพื่อนๆ เลย อันเนี้ยดอกใหญ่เนี่ย มันปกคลุม แต่จอยจะลองตัดเขาดู อันนี้มันก็จะมีดอกอ่อนอยู่ข้างล่างอยู่เนี่ย มันไม่มีพื้นที่จะบาน มันก็จะประมาณเนี้ย นี่จ้ะ คนไทยจะเรียกเห็ดไอ้นี่ปีกเหี่ยวจ้ะ แต่ที่นี่เขาเรียก เดี๋ยวจอยจะเขียนชื่อไว้ให้ว่าเขาเรียกอะไร เพื่อนๆ จอยพูดสำเนียงไม่ไป ใครอยากดูว่าวิธีทำกินยังไงนะ เข้าไปดูในช่องฝรั่งได้จ้ะนะ ใน YouTube อะ เยอะแยะ อันนี้มันเหนียวเพื่อนๆ จอยก็จะตัดออก ไอ้ตรงโคนมันนะ มันเหนียว เนี่ย ตรงโคนอย่างนี้อย่าไปตัดมัน มันเหนียว หอมจ้ะ หอมเหมือนกับแตงโมอะนะ ตอนเราผ่าแตงโมกินอะ เหมือนกันเป๊ะเลย นี่จอยจะเอาอันเล็ก นี่ อันเล็กเนี่ยคือแบบไม่ต้องอะไรมากมาย ตัดนี่เปาะเปาะเลย เปาะเปาะ <laughs> อันนี้ด้วย นี่ มันเข้าไปอยู่ในหลืบนี่เลยจ้ะ นู่นเข้าไปทางในนู้นน่ะ ทุกปีนะ มันจะมีไอ้ต้นตรงเนี้ย มันสูงใช่ไหม มันจะมีอยู่ข้างบนต้นไม้ด้วยนะ ไม่ใช่มีแต่ต้นไม้ที่ตายแล้วนะเพื่อนๆนะ มันจะอยู่ต้นไม้สดๆมันก็ขึ้นจ้ะ เราจะบอกเอาไว้ มันไม่ใช่ว่าจะมีแต่ตอไม้ มันขึ้นได้ทั้งต้นไม้ที่ยังไม่ตาย และต้นไม้ที่ตายแล้วจ้ะนะ อันนี้จะตัดอันอ่อนก่อน อันอ่อนนี้จะตัดง่ายอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วเขาก็จะขึ้นมา ปีต่อไปเขาก็จะขึ้นมาตรงที่เขาเคยขึ้นเนี่ยจ้ะ อย่างเงี้ย นี่ รูปร่างเขาก็จะคล้ายๆปีกนกนะเพื่อนๆนะ เนี่ย เห็นไหม ขนนกอาจจะคล้ายๆขนนก คล้ายๆปีกนก แต่ที่อังกฤษเขาจะเรียกมีอยู่สองสามชื่อนะ เขาจะบอกว่า ไอ้ปีกนก ปีกไอ้เฟซเซนนะจ๊ะ หรือไก่ฟ้าพญาลอตัวเมียนะ เขาจะมีสีสันและปีกเขาก็จะดูเป็นแบบนี้จ้ะ ใต้ท้องเขาก็จะอ่อน เห็นไหม รังผึ้งเขาจะไม่บวม ไม่บานนะจ๊ะ จะประมาณนี้ อ่อนๆนี่เขาบอกว่าอร่อยจ้ะ ฝรั่งเขาเอาไปผัดกับเนยนะเพื่อนๆนะ เขาไปผัดกับเนย เขาเอาไปผัดใส่เนยเขาเอาไปทำกินกับแซนด์วิชนะจ๊ะนะ ส่วนเราคนไทยก็จะเอาไปลาบเอาไปซุปเอาอะไรประมาณนี้เพื่อนๆนะเราจะกินแตกต่างจากฝรั่งอยู่ นี่ดู ใหญ่กว่าหัวจอยเลยเพื่อนๆ เนี่ยเราต้องตัดข้างล่างอย่างนี้จ้ะ มันบานอันนี้ยังดอกเล็กนะตรงโรงเรียนที่จอยทำงานโรงเรียนมัธยม ที่ grammar school นะจ๊ะ ดอกใหญ่กว่านี่ นะอันนี้ยังไม่แก่มากจ้ะนะยังไม่แก่มาก ดอกนี้ดูยังไม่แก่มาก ดูจากรังผึ้งได้จ้ะ นี่ ยังไม่แก่มาก จอยกับย่าก็พยายามหาเห็ดเอามา เก็บเห็ดมาก็จะเอาสปอร์จ้ะ นะเอาสปอร์เขามาทิ้งไว้ในสวนนี่แหละจ้ะ เพื่อว่าเขาจะได้เติมโตที่นี่ไอเนี้ยจะเหนียวมากนะจะบอกไว้ก่อน เนี่ยได้ยินไหม ดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่คือเหนียวมากจ้ะ เราก็จะตัดตรงนี้ออกมันเหนียว นี่จ้ะ เนื้อเขาจะเหมือนเนื้อไก่เลยเป็นโฟมโฟมอย่างเงี้ยเนี่ยนี่ อันนี้ทิ้งไว้ในนี้จ้ะเพราะว่าเขาร่วงทิ้งอย่างเงี้ยทุกปีอยู่แล้วจ้ะนะ นี่ แล้วก็เอาดอก ถ้ามีดอกเล็กก็เอาดอกเล็กให้มากที่สุดจ้ะ นี่ ดอกเล็กมันจะอยู่ข้างล่างไง อันใหญ่ไอเนี่ยดอกใหญ่เขาจะทับเอาไว้จ้ะ นี่ อันนี้รังผึ้งเขาอันนี้เริ่มจะแก่จ้ะ แล้วก็ลอกสปอร์เขาทิ้งไว้ตรงนี้จ้ะ แล้วก็จะคลิกกลับขึ้นมาอีก จอยก็ยังไม่เคยกินนะเพื่อนๆนะ แต่รู้ว่ากินได้จ้ะ ลอกไว้ละ นี่ นี่อีก มันเยอะจ้ะมันซ้อนๆซ้อนๆกันเนี่ย เหมือนเห็ดนางรมอะจ้ะ เหมือนเห็ด oyster ซ้อนๆกันอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่แก่ ดูจากรังผึ้งได้ เพื่อนๆเอ้ย กว่าจะได้แต่ละ กว่าจะไปถูกดอกอื่นเนี่ย อันนี้จอยจะ ตัดแล้วก็เอาไปไว้ข้างใต้นี้จ้ะนี่ จอยจะเอาดอกเล็ก ดอกเล็กมันไม่เหนียว แต่ว่ามันกรอบอ่ะเพื่อนๆ นี่ดอกเล็กอย่างเงี้ยกำลังอร่อยจ้ะดอกเล็กอะเกือบฝ่ามือเรา เนี่ยข้างล่างเนี่ยกำลัง ขึ้นมาอีกเพียบ มันแออัดกันจ้ะ2 อาทิตย์ที่แล้วที่จอยมาจอยถ่ายให้ดูอะ มันยังแบบเล็กๆอยู่เลยนะเพื่อนๆนะ มันกำลังเป็นไอ้ตุมุติมิกำลังขึ้นอ่ะ อันนี้มันมาคราวนี้โห มันบาน เร็วมาก อันนี้ก็ยังอ่อนอยู่นี่ ตัดไปเรื่อยๆจ้ะ ตัดอันนี้ อันอ่อนๆเนี่ย จอยไม่ไปจับตัดซะแบบว่าเอาเขาเรียกอะไรมันนั่นน่ะ เอาโคนมันไปด้วยนะเพื่อนๆนะไม่เอาไปจ้ะ อันนี้ เราเอาไปไม่หมดเราก็ทิ้งไว้เดี๋ยวพวกกระต่ายพวก สัตว์ป่าก็มากิน เพราะว่าที่โรงเรียนจอยดอกใหญ่กว่านี้อีกโรงเรียนมัธยมที่จอยทำงานนะจอยจะบอกไว้ก่อน ดอกเบ้อเร่อเพื่อนๆนะมันอยู่ข้างบนบนต้นไม้มันจะมีตาไม้ที่ตายแล้วบน ต้นไม้อะมันก็ขึ้นนะดอกใหญ่มากทีเนี้ยพอมันแก่เต็มที่มันก็ร่วงลงจ้ะเน่าร่วงลงมากับพื้น อันเนี้ยมันก็ทุกปีมันก็ร่วงทิ้งในเนี้ย จอยมาเดินกับย่าจอยเดินกับปู่จอยมันก็เน่ากองกันเนี่ยหลุมกันอยู่ตรงเนี้ย ทีนี้จอยจะจัดการดอกใหญ่ละ นะเพื่อนๆล้มตะคุบอีกเอ้ย ต้องมาฝั่งนี้ นั่น ร่วงเลยเพื่อนๆ เห็นไหม นั่นน่ะอันนี้ดอกใหญ่สุด นี่ วางไว้ก่อน นี่อันนี้เลยอันนี้อัน อ่อนๆเนี่ยมันอยู่ใต้ไง นี่ อันนี้อ่อนๆอันนี้ก็ทิ้งไว้ในนี้มันจะได้ขึ้น หมดละ เดินย่องๆใส่รองเท้าที่นี่มาด้วย เนี่ยจ้ะนะ นี่เขากำลังจะขึ้นอีกนะเนี่ยนี่ กำลัง อันเล็กๆกำลังมา ปล่อยเขาอย่างนี้แล้วโดนฝนเขาก็จะขึ้นอีกจ้ะ อันนี้ดอกเล็ก ได้เต็มทุ่งเลย นี่ กินเหมือนแตงโม นี่ เยอะจ้ะ เห็ด ของ ปีแรกของปีจ้ะ มีเวลาก็ เอาสปอร์เขาใส่ในนี้เลย จอยไปกิ้งท่อนไม้มานั่งก่อนเพื่อนๆรู้สึกแบบไอ้นี่มาก ปวดขา <laughs> ท่อนไม้ที่ย่าตัด ที่ย่าจ้างเขามาตัดจ้ะนี่ นั่งทำงี้เลย <sighs> นี่ ทำเสร็จก็เอาสปอร์ใส่ในนี้จ้ะ แดดกำลังมาละ เห็นไหม วางไว้ก่อน นี่ก็ ใหญ่มาก ไม่ได้เป็นลักขโมยในป่าใครนะเพื่อนๆนะ ในป่าบ้านแม่ย่า อันไหนที่ว่ามันแตกหักก็ เอาให้มันอยู่ในนี้ นี่จ้ะ ทำไป แดดเริ่มออกละ เข้าหน้าร้อนก็มีกิจกรรมทำเยอะจ้ะเก็บผักเก็บเห็ด เก็บผลไม้ มีทั้งผลไม้ป่าผลไม้แบบ ไม่ป่า อันนี้ดอกใหญ่สุดแล้วนะเพื่อนๆอันนี้ อันนี้ อันนี้ เห็นไหม นี่จ้ะดอกใหญ่มาก อันนี้มันก็ เอาออกไปเลยดีกว่า ไปอยู่ตรงโน้น ได้เป็นเชื้อ อีก ไม่เป็นเชื้อก็เป็นอาหารนกนั่นแหละอาหารสัตว์กระรอกกระแตกระต่ายกวางเงี้ยจ้ะในป่านี่มันมีกวางไงเพื่อนๆเยอะจริงๆ นี่จ้ะ ใหญ่เนาะ ใหญ่กว่าตัวจอยอีก ถือไม่หมดจ้ะมันเต็มไง นี่ <laughs> กองไว้ข้างหน้าด้วย นี่ ในถุงอีกเพื่อนๆ เยอะ เอาแต่ดอกใหญ่ๆให้ดูก่อน นี่ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย